ไม่ได้
ผมสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่มุมเมือง
ก็อยู่ที่ปทุมเรานี่เนาะและอยู่นี่ตอนนี้มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมเรามั่ง
มีจอมโหดกับ
เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเยอะนะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
พี่ในค่าย 15 ก็ 16
สูงเท่าไหร่
สูง 160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
10 50 51
มวยสไตล์อะไรครับ
ได้หมดครับ
ครบเครื่องเลยวันนี้เราต้องมาเจอกับเหนือพยัคฆ์เนาะยังไม่เคยต่อยกันมั้ง ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยได้ดูยัง เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
เขาจะแก้เกมทั้งหมด็
ก เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิเขาบนเวทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ จำได้ปะ
จำไม่ได้
เป็นไงชนะหรือแพ้วันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นเวทเท่าไหร่
102ครับ
102วันนี้ต่อย105เลย ใหญ่ไปไหม หรือว่าเราโตขึ้นด้วย
โตขึ้นเลย
โตขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมา105ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินประมาณ2-3 ปอนด์ครับ
โอ้โหเยอะนะไหวไหม
ไหวครับ
ไม่น่ามีปัญหาเนาะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
80ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะไพ่เหมือนเดิมไฟนี้คุมมากี่กิโล
4 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่ละ
ประมาณ60 คน
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
มาเย็นฝากเชียร์ด้วยนะครับทำเต็มที่
วันนี้ ขอโชคดีก่อนครับ